สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นำเสนอสวยๆอีกคันนะครับ อันนี้เป็น Mazda สอง ปีนี้ปี สองพันสิบเก้า ป้ายแดงเลยนะครับ คันนี้มาที่คาร์ไบโปรดักต์นี่ มาจัดรายการ ครบชุดนะครับ คือเข้ามา ใส่หุ้มเบาะกับปูพื้นครับว่าชุดหนึ่งนี่มีหุ้มเบาะปูพื้นนะครับ เป็นรถ Mazda สอง Skyactiv นะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูรอบคันเลยว่าคันนี้เนี่ยนะฮะของเดิมเนี่ยเป็นเบาะผ้าแล้วเข้ามาทำตัวสวม ตัวสวมนี่มองแทบไม่ออกว่านี่คือตัวสวมนะครับ นี่สวมทับนะครับ เราไม่ได้ทำแบบย่นย่นแบบทั่วไปเราทำให้ตึงที่สุดนะฮะตามที่ บริษัทเราดำเนินการนะครับ อันนี้ด้านหลังนะฮะ สวมทับของเดิมนะฮะมองแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวมนี่ถ่ายให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่นะฮะหัวหมอนไล่มาถึงตัวเบาะนะฮะด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างนะครับหนังเราใช้นี่หนังลามิเนตนะครับคำว่าลามิเนตคือประกอบด้วยฟองน้ำและรองด้วยผ้าทีคอร์ด หนังหนาหนึ่งมิลเต็ม นะแล้วก็เราใช้ด้ายที่เย็บนี่ด้ายไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะนะครับฉะนั้น การปริแตกนี่เรากล้ารับประกันถึง สามปีเต็ม นี่ผมถ่ายให้ดูด้านหลังด้านหลังก็ทำปูพื้น ห้า ดี นี่นะฮะเย็บติดกันอย่างนี้นะครับ ห้า ดี นะฮะนี่แล้วก็มีหมุดทองเหลือง นะฮะหมุดทองเหลืองด้านข้างนี่คือหมุดทองเหลืองนะฮะแล้วก็มีตัวพลาสติกสอดเนี่ยนะครับกันที่จะ ให้มันเพเยอออกนะฮะ มาด้านสองครับ สวยๆเลยนะฮะคันนี้ นี่ผมถ่ายให้ดูด้านหน้านะครับ มีผู้บอกก็ดูด้านหน้าทั้งตัวซ้ายตัวขวา นะ รักษาเบาะเดิมไว้นะครับถ้าเป็นเบาะผ้านะมีผงฝุ่นนะฮะ อ่าเราก็ทำตัวนี้สวมไปสวมข้อดีก็คือ วันหนึ่งไม่ใช้ถอดออกนะครับเราถอดออกทั้งตัวนั่งและก็ตัวพิงถอดปุ๊บเบาะเดิมก็ยังใช้ได้ดีอยู่เหมือนเดิมไม่เสียรถนะครับแต่ถ้าบางเจ้าเนี่ยนะฮะไปทำเบาะประเภทยึดติดออกมาอ่ะปัญหาก็คือปีนะฮะหลายๆคันนะครับปีตรงนี้หมดเลยครับเพราะกรรมวิธีคนละแบบกัน สวมที่ดีต้องเป็นลักษณะสามชั้นก็คือมีหนังมีฟองน้ำมีผ้าประกบตัวทีคอร์ดใช้กันทนๆนะครับอันนี้เราผมถ่ายให้ดูตัว นี่ตัวนั่งนะครับ แล้วก็มาพื้นที่ตรง ห้า ดี นี่นะฮะตัวพลาสติกตัวนี้คือตัวส้นกันสึกเป็นแบบพลาสติกนะฮะทนนะครับอ่าเนี่ยผมคอยดูแข็งๆ แล้วก็ปิดเต็ม นี่ฮะมาด้าสองปิดเต็มอย่างนี้นะครับดูคอนลงคอนเร่งนะฮะตรงแป้นเบรกแล้วก็ด้านขึ้นด้านข้าง นะครับสวยๆเลยครับอันนี้ดำได้แดง ชอบสีไหนนะฮะ มาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยนะครับร้านอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่มีซอยย่อยอีกนะครับซอยเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้าหรือโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศู ศูนย์หกสามเจ็ด ศูนย์แปดศูนย์ เก้าเก้าห้า ศูนย์หกสามเจ็ด เรามีสีให้เลือกนะฮะกว่า สิบห้า สีสลับสีกันตามใจชอบเลยนะครับชอบสีไหนนะถูกใจก็ว่ากันเลยเราทำตามใจเจ้าของรถนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ